เดี๋ยวนี้หมู่บ้านของเรามันมีแต่เรื่องแปลกๆ ไม่ได้สักที
ที่ไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้นแต่ในหมู่บ้านนี้ มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ไงครับสารวัตร
เด็กในหมู่บ้านเราเนี่ย หายไปเกือบหมด
ตอนเนี้ย
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะชาวสุฟราทุกๆท่านนะคะวันนี้แอดก็จะพาทุกๆท่านนะคะมาวิเคราะห์นะคะเบื้องลึกเบื้องหลังถึงความน่าจะเป็นนะคะว่าทำไมจะต้องเป็นทนายคนนี้นะคะหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะได้เปิดเผยตัวทนายความคนใหม่ของฝ่ายจำเลยนะคะ จากกรณี เด็กหญิงสามขวบหายออกจากบ้านนะคะซึ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมนะคะกลายเป็นศพปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมา ศึกษากันดูนะคะว่าทำไมถึงจะต้องเป็นทนายท่านนี้นั่นเองนะคะวันนี้แอดก็จะพาทุกท่านย้อนกลับไปนะคะเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะหลายๆท่านคงจะจำ หนังเรื่องนี้ได้นะคะนั่นก็คือหนังเรื่อง The Snake นางพญางูนะคะซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็ เปิดตัวด้วยดราม่านะคะเป็นไวรัลต่างๆจากโปสเตอร์หนังนั่นเองนะคะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้มีการทำการโปรโมทโดยการจัดประกวดการออกแบบโปสเตอร์หนังนั่นเองนะคะซึ่งจากการออกแบบโปสเตอร์หนังนั้นนะคะมีผู้ส่งเข้ามาชิงรางวัลมากมายด้วยกันนะคะเพื่อที่จะชิงรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นดราม่ากันนะคะต่างๆนานาถึงกรณีถึงการโปรโมทนะคะ ด้วยทุนการสร้างถึง ห้าสิบ ล้านบาทนะคะแล้วที่สุดก็คือนะคะมันเป็น ข่าวลือเพียงเท่านั้นเองนะคะสำหรับเรื่องโปรแกรมนั้นนะคะในเรื่องของผลงานที่ชนะเลิศนะคะแต่กลับไม่นำมาใช้นะคะเป็นโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้แล้วก็กลับไปใช้โปสเตอร์เก่าๆนะคะทั้งที่มีผู้ส่งเข้ามาประกวดมากมายล้วนแล้วแต่ คัดสรรมานะคะเจ๋งๆปังๆทั้งนั้นพร้อมให้เหตุผลว่าลืมไฟล์ต้นฉบับหรือไฟล์ที่ส่งมาประกวดหรือทำหายนั่นเองค่ะนะคะจากดราม่าต่างๆนานายังไปถึงนะคะทำให้ การวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นหนังที่ยอดแย่แห่งปีอีกด้วยค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับงู แล้วก็ยังวนเวียนอยู่นะคะ ในจังหวัดขอนแก่น เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะคะ ทางทีมได้โปรโมทว่าอยากที่จะนะคะรณรงค์ให้วัยรุ่นหรือคนยุคใหม่เนี่ยได้รู้จักประวัตินะคะหมู่บ้านงูหรือว่า King Cobra คือหมู่บ้านโคกสง่าในจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ รวมไปถึงตัวนักแสดงเมนๆนะคะ ซึ่งมีตัวท็อปๆได้คัดสรรมาไว้ที่เราคุ้นเคยกันในวงการเกี่ยวกับ นักแสดงนักร้องดังๆในจังหวัดขอนแก่นรวมไปถึงเคยแสดงหนังเรื่องเกี่ยวกับตำนานงูหรือว่าพญานาคมาแล้วนะคะ นั่นก็คือแซกชุมแพนั่นเองนะคะ สังเกตว่าหลายๆอย่างนะคะก็ยังจะวนเวียนอยู่เกี่ยวกับ จังหวัดขอนแก่น หรือว่าเรื่องตำนานความเชื่อเกี่ยวกับงูหรือพญานาคนั่นเองนะคะ และทนายท่านนี้นะคะ นายสุรชัยชินชัยนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมและมีบทบาท กับเรื่องนี้อย่างเด่นชัดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ กระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนภาพยนตร์เรื่อง The Snake นี่นะคะ ให้เป็นแคมเปญแห่งปีเลยนะคะ งานนี้นะคะ ถึงกับที่ปรึกษานะคะ ที่ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในตอนนั้นนั่นก็คือคุณสุรชัยชินชัยนี่เองนะคะ ให้เกียรติมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของภาพยนตร์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับตำนานก็ได้ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์แนวแฟนตาซีคอมเมดี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำให้น่ากลัวหรือเป็นที่ ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ เจตนารมณ์ก็คือต้องการที่จะสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดความบันเทิงและคนทั่วประเทศได้รู้จักหมู่บ้านงูจงอางนั่นเองค่ะนะคะ นักแสดงก็อย่างที่เราพูดนะคะ นำแสดงโดยนะคะแซคชุมแพตายปณิภาเบสคำสิงห์วินัยไกรบุตรสมรักคำสิงห์ ปุณสิริปัญญาหมูธีรพัฒน์ขวัญ กฎชสอนดาวสเตลล่าอีทโปงลางโจอี้ไมก้าเก่งชาติชายและอื่นๆมากมายนะคะผู้กำกับ ผู้กำกับก็คือคุณวิดิต ธัญพันธ์นะคะ ดังที่จะเห็นนะคะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันนะคะยังไงซะนะคะหนังเรื่องนี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องความเชื่อนะคะไม่ว่าจะเรื่องอ่างูหรือว่าพญานาคนะคะแล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่กับจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะนะคะสำหรับทนายท่านนี้ก็คือเป็นที่ปรึกษาของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่สุภดาอยากที่จะนำมานะคะยังเป็น อีกหลายๆเหตุผลนะคะว่าภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องงูนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับของค่ายภาพยนตร์คีตะนครนะคะคีตนครของพระอาจารย์พลนั่นก็คือเรื่อง บุญเฮ็ดบุญสร้างนั่นเองนะคะซึ่งนักแสดงหรือว่าดารานำต่างๆก็ยังคงนะคะเป็นชุดคล้ายๆชุดเดิมนะคะก็ที่สำคัญเด่นๆก็คือยังคงมีแซคชุมแพรวมด้วยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นดาราลูกทุ่งนะคะแถมแซคชุมแพก็ยังได้ร้องเพลงนะคะบ่แม่นบ่ฮักนะคะซึ่งเป็นเพลงฮิตฮอตติดตลาดนะคะของเพลง ภาพยนตร์บุญเฮ็ดบุญสร้างด้วยนะคะซึ่งภาพยนตร์บุญเฮ็ดบุญสร้างนี่ก็นะคะยังคงเป็นตำนานเกี่ยวกับเรื่องงูแล้วก็พญานาคอยู่นะคะที่สำคัญก็ยังคงนะคะมีการร่วมทุนต่างๆนะคะแถมก็ยังมีการถ่ายทำเรื่องราวต่างๆวนเวียนอยู่ในที่จังหวัดขอนแก่นเช่นเดิมนั่นเองนะคะนี่ก็คือที่ไปที่มานะคะเพราะว่าภาพยนตร์บุญเฮ็ดบุญสร้างรวมถึงเพลงต่างๆนะคะก็ยังคงเวียนอยู่นะคะกับพระอาจารย์พลนะคะซึ่งเป็นผู้ ให้ เนื้อเรื่องมานะคะว่ากันว่าเรื่องบุญเฮ็ดบุญสร้างนะคะก็ได้สร้างขึ้นจากชีวประวัติจริงของพระอาจารย์พลแห่งวัดดานพระอินทร์นั่นเองนะคะซึ่งซึ่งเราหลายๆคนก็รู้จักคุ้นเคยกันดีนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือว่ามีทัวร์ลงแล้วก็กระแสดราม่าต่างๆนะคะสำหรับภาพยนตร์บุญเฮ็ดบุญสร้างนะคะก็มีกระแสลงทุนนะคะแล้วก็ขาดทุนนะคะย่อยยับสะพัดเลยนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า อำนาจนะคะหรือว่าความเชื่ออะไรต่างๆก็ได้นะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เช่นกันนะคะเรตติ้งก็ตก ย่อยยับเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเรื่อง The Snake นะคะถึงกับมีการโปรโมทว่า เก้าสิบเก้า บาทดูได้ ที่สุดที่สุดก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Snake นี้นะคะก็คือมีการ ถึงกับฉายรอบฟรีนะคะรอบฟรีกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆนะคะว่ายังไงก็ต้องฉายนะคะเพราะว่าไม่ได้รับความ อ่า สนับสนุนหรือว่าการสนับสนุนตอบสนองเป็นอย่างที่ควรนะคะด้วยกระแสต่างๆนานานั่นเองนะคะอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือไม่นะคะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นก็ล้วนแล้วแต่พิจารณญาณด้วยนะคะอันนี้โซฟาก็นำมาฝากนะคะว่าอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ใน อ่า กลุ่มคนที่รู้จักกันหรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เราสงสัยกันนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ก็กรุณาใช้วิจารณญาณด้วยนะคะสเวลาก็นำเนื้อหาด้านนี้มาเสนอด้วยนะคะ เดี๋ยวสเวลาก็จะนำอีกนะคะ ว่าความสัมพันธ์อีกด้านหนึ่งมาฝากนะคะ ซึ่งเป็นอีกคนละเรื่องนะคะ จากเรื่องวงการบันเทิงเราจะไปพูดกันถึงวงการการเมืองในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โซฟาลาด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you later. Bye bye.